ไปเอาบูก่อน
ขอต้อนรับสู่รายการมิสเตอร์ปูพินเกมเมอร์กับแขกรับเชิญชื่อว่าไอ้อ้วนนะครับผม ตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวจะย้ายชื่อแล้วนะครับผมก็ชื่อว่าไอ้อ้วนกับไอ้ผอม
There are always consequences.
นะครับผม คือผมไอ้ผอมไอ้นี่ไอ้อ้วนนะครับ
AD เล่นไม่เป็น
อะไรอะ
เขาบอกอย่างนั้น
AD ตัวไหนอะ
ตัวเนี้ย
ADC หรือ AD
มันบอกว่า AD ลองดูดิที่มันพิมพ์
เออกูรู้แต่มันจะหามันพิมพ์หาใส่ตัวเองหรือเปล่า
ไม่รู้ ตัวนี้อัพไล่นำนะ
อะไร
อัพไล่นำก่อนเลยอะตอนแรก
หนึ่งดิ ก็หนึ่งดิ
ปันขวาใช่ไหม
ตอนนี้ผมกลางก็คือเจอกับทีโม่นะ ส่วนบนไทยป่ะ ส่วนล่าง ยีกับ ดีเวน นะครับผม
คลาสสิกป่า
There are limits.
พัดดูที โม
I haven't found them yet.
พ่อตาย
อ้าว
Make me repeat myself.
เอ้ามันยิงใส่กูทำไมเนี่ย
Welcome to Dawn!
ลาดคีไม่ได้เลยเจอโม
Never look back.
โหโม่ดูโม่ดิครับ มีเวทประมาณสัก46แต่ผมเจาะมันได้อยู่ ผมจะแพ้แล้วนะเนี่ย
Good a time as any to act reckless. Come on! Show me something new.
มีเงินอยู่1,300เก็บซื้อตัวอะไรดี
มีตังค์อะไรนะ โมกลับบ้านไป
มีตังค์อยู่แค่ 1,300
โดนกู
Every second matters.
1,300
อ๋อ
มึงซื้อตัวส้นตีนอะไรได้มั้งเนี่ย
กินนาเมีย
ซื้ออะ
Last chance to be anywhere else.
ไม่รู้อยากเก็บซื้อไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ม้าเนี่ย
ไอ้ครีม
อิคาริมเนี่ย
มึงเรียกของฟรีอ่ะ
ใช่ตอนนี้ได้ของฟรีอยู่ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เล่นด้วย
Every rule needs
ไว้ใจได้
กูไม่ไว้ใจเลย <laughs>
Heads up! Let's make them notice.
ออกสัญญาก่อนดีไหมวะ ออกลูกดาวกับรองเท้าก่อนดีกว่า
หากับดักอ่ะ
Should've walked away. Look out! I like hitting you. Step right up.
ตกลงไอ้นี่มันบนเหรอ
I finished what I
คลาสสิก
มันสิกมันบน ที่ผมอัพ3นำเพราะเจอกับทีโม่สกิลหนึ่งคงไม่โดนหรอกชาติหน้า
Go! This is how we say hello in Zaun.
อ๋อ
ชิบหายแล้วกูจะเดิน first blood แทน นั่นไง
นั่นไง
ไอ้เหี้ยมันกลับบ้านตอนแรกอะ เดี๋ยวมึงโดน ทุกครั้งเวลากูเล่น ตัวอะไรกูเดิน first blood ตลอด หลังๆมึงโดนแน่กูจะ
แป๊บนึง
gank เลนล่างกับเลนบนไม่ให้เหลือ
Things aren't gonna be themselves.
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปช่วยแข่ง
ตอนแรกมันกลับบ้านก่อนไอ้เหี้ยมันโกงกู ตอนแรกมันก็เกือบตายนะ แต่แม่งไม่ตาย มันทำด้วยอะไรไม่รู้
I owe them nothing.
เอาเปล่าเอาเปล่า
Come get back.
นะ วิ่งเข้ามุมนี้
Keep pushing.
กูขอ เย่
Hard way. Time doesn't heal all.
มา
เอาไปบนเลยครับ
จำอยู่
อ้าวไม่ทันละ
เฮ้ย ได้อยู่
กูไม่ทัน
เจอวอล
Don't blink. Back to going forward.
ตกลงมันไม่ฟาร์มใช่ไหมคลาสสิก
ทินมัน เอาทินมันหลุดเหรอ
Time is not on your side.
อ๋อ
เฮ้ย ถอยเลยพวก
I hate being responsible. Step right up. I'll help you.
มึงโดนตักตบไอ้เหี้ยมึงโดนตักตบมึงเอาเบอร์ไม่ได้นะ นี่ <laughs> แก๊งดักตบ โม่ถอย
I do my own stunts.
แก๊งดักตบได้มาอีกแล้ว
ตัวนี้มันดักตบได้ดี
<laughs> เป็นตัวล่อตีนได้ดีด้วย ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้ของผมมาผมเล่นเก่งนะ
No one
คิว10 อัพทุกรอบเลยจริงๆ
เอาไหมเอาไหมโม่
จัดไปอย่าให้เสีย
Come get me.
เออ เพชร
ช่างแม่ง
ยิง
Rather make mistakes than make nothing at all.
ยิง
เย้ ชอดตายแน่เลยบนกู นั่นไงกูว่าละ รีบเลย
ไปช่วยหน่อย
เดี๋ยวเข้าไปเคาะกระบาลให้
Doubt me.
สิงอยู่เว้ย มึงอยู่ตรงนั้นไปนั่นแหละ
ตีให้มันหนีมา
เดี๋ยวกูไปรออยู่ในป้อม ให้
Not quit until it's right. All out of warnings.
เอาเลย
เรียบร้อย
Back before anyone notices.
ทำงานเป็นทีม มึงเจอแก๊งดักตบอีกแก๊งหนึ่งมา
Tomorrow's the last of my worries.
ผม ยีมีโปรเจกต์ด้วยนี่หว่า ตอนนี้
We make
เรารู้สึกเริ่มมาดีแล้วใช่ไหม ใครโทรมา
ใช่
อ๋อมัมโทรมาชิบหายแล้ว
never see this coming.
ขอตัวสักครู่นะ ต่อนะผม
My past have a way of catching up.
วันนี้ ผมจะคิวโม่แล้ว
Last chance to be anywhere else.
เอ้า
Welcome to
โม่
มีเห็นไหม
มึงหลบได้ไง อันตีอย่าติ <laughs> อันตีอย่าติ
Fool me once, and I'll just rewind.
อุ้ยโม่มึงเลิกกวนตีนั่นแหละเดี๋ยวมึงจะเจอของหนัก
Look out! I like hitting you.
ไปไปสัตว์เย้ เย้
คลาสสิกหายอะ
Help me this time.
ไม่กลัวเว้ย ผมมีอันติ
Progress doesn't belong to one city.
เล่นทางวันเลยนี่ ใครทักมาเล่นทางวัน
อ่า ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ เดินมาเดินมา ดัก
Never had luck.
ตีแม่งเลยหมั่นไส้
อ่า
ขอโทษนะถ้าเกิดกูไม่ตีกูตาย
สุดยอด
ยิ้มไม่ตบแม่งเลยหมั่นไส้เอา
โอเคโม โมตามมา
Come get me. Patient.
แชมป์เดี๋ยวมันยิงกูทีเดียวตายห่าเลยนะ
ไม่ต้องมา
ไอ้เหี้ยปูไอ้ปู มึงเหยียบเห็นหาพี่มึงหรือ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับปูเหยียบเห็นครับ แชมป์แก้แค้นกูทีไอ้อ้วนแก้แค้นกู แก้แค้นให้หน่อย
เหยียบเห็ดอะ เหยียบเห็ดทำไม
เหยียบเห็ดหนูอ่ะ
เหยียบเห็ดทำไม
ปูมันเหยียบเห็ดอะครับ
เหยียบ เหยียบไปทำไม
โอ้โหเอ๊ะทินมันหลุดเหรอทำไมถึงพวกมันยังไม่กดยอมกัน
Fool me once, and I'll just rewind.
แม่งปูเหยียบเห็ดไม่พอแม่งเหยียบ2ดอกด้วย <laughs> ตุ้มตุ้ม เดี๋ยว ADC มันหลุดเหรอ เราไม่เห็นมันเลยอะ
All out of warnings.
พออัพหนึ่งตันแล้วอัพอะไรต่อนะ
ง่ายมาก 2
Progress doesn't belong to one city.
อะไรอะ
ต่ออย่างนี้นะ
ป่าครับให้กูฟาร์มก็ได้ อ๋อมึงจะฟาร์มกูอ่ะ แหมจะฟาร์มไมโครไม่ดีหรอกน้องเลย
ฝั่งไหนบอม
ฟังมัน ชอบท่าเนี่ย ตบตบ ตบ
You never see this coming.
สนุกสนุก
Zaun is the future.
เดี๋ยวผมต้องซื้อที่ตัวเห็ดมาแล้วเพราะว่าเห็ด
Pushing me.
น่าจะเป็นโม่ที่สายวางเห็ดเยอะสัตว์
Look out! Step right up! Don't blink! Never had luck. Never needed it.
ปัก no ตบแม่งเลย อือ
อืม กำลังไป
นั่น
อ้าว
ปุ้มเห็ดไปหนึ่งที
อ้าว
อ๋อ แต่ละคนอันติแม่งโกงกันทั้งนั้นเลยโอเค
มันเป็นการลุม
การลุมตีนเดี๋ยวจะใส่เสียงแบบ ตุบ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 อะ
Yep. That went exactly
ข่าวใช้เอฟเฟกต์เมื่อไอโคเวลาตายจะมีเพื่อนมาร่วมทีมกับลุมกระทืบ ล่างคือ ตานี้สบายมากเลยครับ5-14เฮ้ย5-11คือผม
I do my
11
ตายไปโอ้3
Look out!
อุ้ยโอ้
Good a time as any to act reckless.
เห็ดอร่อยไหม
กลับบ้านแล้ว กลับบ้านด้วยความเร็วแสงเลยกู
Back before anyone notices.
ยังไม่ทันในนี่เลย เอ้า เออ
What's that?
เดี๋ยวมาดิเทส
เวลคัม อุ้ย บนหัวมึงก็มีให้ดูก็ไม่ดูนั่นนั่น อือหือ อือหือโง่มีแถมมีแถม
Back to going forward.
แชมป์ลาก่อน ใครทำไม
มือลื่นเหมือนเดิม
Time is not on your side.
เอา
<laughs> มาแวะมันตีต่อ ไม่มีอะไรมากก็แค่มาแวะตี
เดี๋ยวออกแทงสองอัน
มันลึกไปว่ะ ปาล์ม กูอยากเคาะมากเลย <laughs> อยากไปเคาะทีนึง
Let's make them notice. Think fast.
ได้ชื่อเคมแล้วการเคาะคือจิตวิญญาณของเคมไคเซอร์ โอ้โอเคได้เคาะแล้วจ้า เอา
อืม
ทำไมถึงตานี้เล่นโคกากจุง ทำไมถึงมาทำแต่กู ทำไมอ่ะขนาดปูมันยังเอาหนูเลย ปูยังไม่เว้น โอ้
Second first time for everything. I finish what I start.
เดี๋ยวผมจะออกของแทงด้วยนะครับต้านทานเวท ออกสัญญาออกต้านทานเวทก่อนดีกว่า
มังกรไหม กินเห็ด กินเห็ด
เห็ดมีพลังเอาธนูดีกว่าไหมมี damage ด้วย
I'd rather make mistakes than make nothing at all.
<laughs> โอ้รู้สึกมีพลังวาร์ปได้
Never look back.
คลาสสิกมันจะไปบน
ปับ
Look out! Every second matters.
มาดีไปเยี่ยมเห็นมาเลย
ใช่
Good a time as any to act reckless.
เพิ่งไปกินเห็ดมา
มาริโออยากเป็นอะดิ
Tomorrow's the last of my worries.
เออมังกรมา พี่โมโมโมดักตบดักตบ อ้อมอ้อม เดี๋ยวอ้อมตรง
ไปล่อมาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็จะเดินมาเว้ยเดี๋ยวกูดักตรงนี้แหละ
เดี๋ยวช่วยเอามังกรกัน
ไม่มีใครมาเลยเค
No one keeps me down.
โมมันยังฟาร์มหน้าตาเฉยอยู่เลย
All out of warning.
เฮ้ยอยากได้ตัวเนี้ยอยากได้ตัวนั้น
I like hitting you.
จะเอาเหรอ
ไปแล้วเฮีย โอ้โหยังมีเห็ด แชมป์ลาก่อน
I need to rethink a couple things.
เดินดีแล้วกูจะตายไปเนี่ยเฮียไปแล้ว
รอด เฮ้ย
สัตว์
Tasks have a way of catching up.
กูอยากได้ตัวเนี้ย
เอาเปล่า
เดี๋ยวกลับบ้านก่อน จะได้ตบทีเดียวหัวแตกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอาบู
Time doesn't heal all wounds.
เดี๋ยวเอาบูรอ
เออบูไม่มีเหลือแล้วเว้ย
เอา หมดเลย
ผมเชื่อว่า20 นาทีเอาเลยเอาก่อนเลย ไม่มี damage ต้องตีด้านหลังอ่ะเดี๋ยวไปตีให้
Doubt me. I love
รอให้อยู่ เร็วๆเพื่อนเช้าแล้ว
ถอยก่อนเลย
There are always consequences.
เย่ กูได้ป่าวะเออได้ คืออยากถ้าเกิดเอาตัวนี้ถ้าเกิดเอาเนี่ยมันจะเพิ่มพลังเวทก็เลยอยากได้ แม่งตีแรงเคาะหัวแตก
We'll do it the hard way.
If there are limits, I haven't found them yet.
อันนี้อัดอยู่ใช่ไหม
อัดอยู่
Come get me. This is how we say hello in Zaun. I owe them nothing. I'll help you this time.
โอ้เน็ตตุกอ่ะโอ้โหเน็ตตุกมาก
Stuck.
ตอนนี้ผมรู้สึกจะมีพลังเน็ต เน็ตเน็ตเน็ต โอ้โหเน็ตจะไปแล้วว่ะ
We make the future.
ใครใช้เน็ตวะก็ไม่มีนี่
Step right up.
เดี๋ยวแอร์เราโดนรีบไป
Make me. Don't blink.
โอ้โหสัตว์กดตีไปตั้งนานแล้วนะ
I could make this
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหแบบดูดิค้างเลยอะ เดี๋ยวผมต้อง คัดไม่คัดอะออกจากไอ้นี่ก่อน
I do my own stunts. Think back. Come get me. Surprise! Look out! Yeah. Taking a breather.
ฟากนี่กดตั้งนานแล้วนั่นนะ
I'd rather make mistakes than make nothing at all.
ผมว่าคนข้างบ้านใช้แน่นอน เชื่อผม ตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ในทอล์กทอกับไอ้อ้วนของผมนะเพราะว่าตอนนี้เน็ตมันไม่ไหว
There are always consequences.
เน็ตทูมันนุกอย่างนี้แหละครับ เฮ้ยคันตูดแป๊บนึง แย่ ตอนนี้เล่นไปประมาณสัก22 นาที
Back to going forward.
Come on! Show me something new. Look out! Things aren't gonna improve themselves.
ตอนนี้ทินได้กลับมาแล้ว <laughs> คือมาทำไม
Come get me! Look out! Let's make them notice. Step right up! Look out! Ah! I need to rethink a couple things. Patience? What's that?
ตอนนี้ผมกำลังจะไปแก๊งกับเพื่อนๆของผมนะ เดี๋ยว มันจะเงียบถ้าเกิดคุยกับตัวเดียว อย่าเหมือนยาโอะนะแม่งใส่แต่เพลง เดี๋ยวลองไปคุยกับเพื่อนดู ว่าจะหายหรือยัง หายละ หายใน ตัว
We make the future.
ผมอยากไปเคาะทีนมากเลย ทีเดียวตายหรือเปล่าไม่รู้
Never look back. Walk away.
เคาะทีเดียวตายห่า
ไปเอาเลยครับ
Dawn is the future.
ฮ่าฮ่า
Last chance.
เอาดีโฟก ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญใหม่คนหนึ่งนะ ก็คือไอ้โฟก เป็นน้องสุดกากของผม
พี่พิงเล่น
ที่แพ้ยาโอะ1-1
พี่พิงเล่นมายัง
เล่นอยู่กำลังจะจบแล้วเนี่ย
โอเค น่าเบื่อพ่อไอ้ขี้อ่ะ
Time is not on your side.
ยังไง
เดี๋ยวจบนี่เล่นไปก่อนเลยก็ได้
ไปไหน
อาบน้ำ
เดี๋ยวจะอาบน้ำเหมือนกัน
อ้าวชิบหาย
ก็
ไปอาบพี่ เวลามีไม่ได้น้อยเลย วันนี้ก็ต้องไปเรียน
ก็สำหรับคลิปนี้ อย่า กับ League of Legends กับ Ekko แล้วก็ อีคลีม หีคลีมนะครับผม แล้วก็แขกรับเชิญที่มาจากเสือกตอนไหนก็ไม่รู้นะ กับการชนะครั้งนี้ เอาไปมาจบแล้วกันอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ
dislike ครับ dislike
ไลค์เพิ่มแต่นี่
เล็บ